สวัสดีท่านผู้ฟังทาง Infinity Podcast นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการ Infinity Books episode นี้นะครับ หนังสือที่ฟอร์มหยิบมารีวิวใน episode นี้คือหนังสือเรื่อง Lifelong Kindergarten นะครับ ก็ชื่อภาษาไทยคืออนุบาลตลอดชีวิตนะครับ เป็นงานเขียนของ Mitchel Resnick นะครับ แล้วก็แปลโดยคุณวิชยาปิดชามุกนะครับ ของสำนักพิมพ์ Bookscape นะฮะ หนังสือนะครับมีราคาอยู่ที่ 295 บาทนะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือเป็นหนังสือที่มีความหนาประมาณ 200 หน้านะครับ เริ่มต้นรีวิวหนังสือเล่มนี้นะฮะ ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ว่าทำไมฟอร์มถึงซื้อหนังสือเล่มนี้นะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มันมีอะไรที่ดลใจนะครับทำไมถึงต้องหยิบมาอ่านนะฮะ ต้องบอกว่านะครับช่วงโควิดนะฮะฟอร์มก็ ไม่ได้มีโอกาสไปจัดกิจกรรมค่ายอาสานะฮะเพราะฉะนั้นฟอร์มอยากที่จะนะครับ พัฒนากระบวนการการทำวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าทำค่ายวิทยาศาสตร์ให้มันดีขึ้น ถ้ามีโอกาสได้ไปจัดอีกนะฮะก็คือไปจัดค่ายอาสาให้กับเด็กนักเรียนตาม ต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็ไปในพื้นที่ห่างไกลอะไรประมาณนี้นะครับฟอร์ก็เลยปรึกษาพี่ที่เป็นกระบวนกรนะฮะที่เขาได้ทำการ อบรมให้ฟอร์มนะครับตอนที่ไปเป็นครูอาสาเกื้อฝันเด็กนะฮะก็เลยถามพี่เขาว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้างนะครับที่ ถ้าฟอร์มมีกิจกรรมแบบนี้นะฮะเช่นกิจกรรมที่ฟอร์มอยากทำก็คือเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไอ้ทักษะวิทยาศาสตร์ให้เขาไปเลยแต่ว่าเริ่มจากสิ่งที่เขาสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ฟอร์มก็เลยถามพี่เขาว่ามีหนังสือเล่มไหนที่แนะนำบ้างนะครับ พี่ที่รู้จักกันนะฮะก็เอ่ยชื่ออะไรได้กันนะฮะก็คือพี่อาร์ตนะครับเป็น ทำอยู่ที่บริษัทเพื่อนกระบวนกรนะฮะก็ ทำอาชีพก็คือเป็นกระบวนกรเลยนะครับฟอร์ก็เลยถามพี่เขาว่านะฮะหนังสือเล่มไหนบ้างนะพี่เขาก็เลยแนะนำหนังสือเล่มนี้มาให้นั่นเองนะครับฟอร์มก็เลย สั่งหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะอันนี้คือที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมฟอร์มถึง เลือกซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะฮะทีนี้หน้าปกของอนุบาลตลอดชีวิตนะฮะหน้าปกก็จะเป็นตัวเลโก้นะครับต่อกันเป็นวงกลมนะฮะแล้วก็ ด้านหลังก็เป็น รูปเลโก้เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีตัวการ์ตูนเด็กนะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนผู้ใหญ่นะครับเป็น สลับกันไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ถามว่าทำไมหน้าปกมันเป็นเลโก้นะฮะก็ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ตัว Mitchel Resnick เนี่ยฮะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีศึกษานะฮะแล้วก็ทำงานที่ MIT Lab นะครับโดยที่ Lab ของอาจารย์ท่านนี้นะครับเขาได้ร่วมมือกับบริษัทของเล่นก็คือ Lego นั่นเองนะครับในการทำชุดชุมชนออนไลน์นะครับที่เรียกว่า Scratch นะครับ ไอ้ Scratch นะครับก็เป็น เหมือนคล้ายๆว่าเราสามารถที่จะเข้าไปเขียนโค้ดออนไลน์ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ฟอร์มลองเข้าไปดูแล้วนะครับว่าเว็บนี้มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างก็น่าสนใจดีนะฮะ ทีนี้นะครับตัวหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ให้เราเห็นถึงกระบวนการ 4P นะครับกระบวนการ 4P เป็นยังไงนะฮะก็คือตัว อาจารย์ Mitchel Resnick เนี่ยครับเขาก็บอกว่า 4P นะฮะมันเริ่มมาจาก project นะครับ project ก็คือโครงงานนะครับแล้วก็ P ตัวที่2คือ passion นะครับคือความหลงใหลนะฮะแล้วก็ P ตัวที่3คือ peers นะครับก็คือเพื่อนนะครับ P ตัวที่4นะก็คือ play นั่นเองนะฮะก็คือการเล่นสนุกนะฮะ ทีนี้นะครับถามว่า 4P นี้นะครับ ทำไมต้องมีกระบวนการ 4P นี้นะฮะกระบวนการ 4P นี้เป็นกระบวนการที่ทำให้เด็กนักเรียนนะครับหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยฮะ สร้างความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะครับโดยที่ตัวหนังสือนะครับจะอธิบายแต่ละส่วนสำคัญของกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์นะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็เราจะเสริมสร้างนะครับให้ตัวเราเองนะครับมีกระบวนการเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ กระบวนการในชั้นเรียนอนุบาลนะครับที่พัฒนาให้เด็กๆมีความคิดเชิงสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่แค่ การอ่านออกเขียนได้ให้เร็วขึ้นนะครับคือเราจะออกแบบอย่างไรนะครับให้เด็กๆสามารถมีพื้นที่สำรวจสิ่งต่างๆที่เขาสนใจแล้วก็ต่อยอดไปเป็นความคิดเชิงสร้างสรรค์ได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชั้นเรียนของเด็กอนุบาลนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะฮะ ในแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็นการอธิบายวิธีการนะครับซึ่งหนังสือทั้งเล่มนี้ฮะก็จะยกตัวอย่างชุมชนออนไลน์ Scratch นะครับ ซึ่งตัวผู้เขียนนะครับเป็นคนริเริ่มโครงการนวัตกรรมนี้นะฮะแล้วก็มาใช้อธิบายหลักการทำงานเพื่อเชื่อมโยงไปถึงห้องเรียนชั้นอนุบาลนะครับ เสร็จแล้วแต่ละบทนะฮะก็จะปิดสรุปบทนะครับโดยการสัมภาษณ์เด็กๆที่เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ออนไลน์นี้นะฮะแล้วก็สร้างผลงานสร้างสรรค์นะครับซึ่ง ตอนที่ฟอร์มอ่านเนี่ยนะครับคือถ้าอ่านแล้วไม่ได้จับประเด็นนะครับว่าตัวคนเขียนต้องการที่จะเชื่อมโยงไปกับกระบวนการขั้นตอนไหนนะครับฟอร์มก็จะรู้สึกหงุดหงิดนิดหนึ่งนะครับตอนแรกๆนะครับเพราะว่าตัวคนเขียนมักที่จะ เยินยอไอชุมชนออนไลน์ที่เขาดูแลอยู่นะหรือว่าชุมชน Scratch นะครับ ชนิดที่แบบอ่านผิวเผินคือน่าจะเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์เว็บไซต์นี้เลยนะก็คือเป็นการอวดโชว์ความดีของมันเลยอะไรประมาณนี้นะซึ่งฟอร์มก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่เล็กๆขณะที่อ่านนะครับแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆก็เริ่มเข้าใจได้นะครับว่าทำไมถึงต้องยกตัวอย่าง case study นะครับที่เขาเจอจริงๆนะฮะ การเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์นะครับอันนี้ฟอร์มว่าน่าสนใจมากๆนะครับทำไม เราถึงต้องสนใจไอกระบวนการของเด็กอนุบาลนะครับในหนังสือนะครับยกตัวอย่างนะครับให้ เราลองจินตนาการนะครับว่า มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับนั่งเล่นบล็อกไม้อยู่ที่พื้นนะฮะแล้วก็ เด็ก2คนนะครับ ลงมือสร้างปราสาทนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการอ่านเทพนิยายนะที่ คุณครูอ่านให้ฟังนะครับหรือว่าเด็กๆเขาอ่านเองนะฮะ ก็เด็กๆก็จะสร้างปราสาทขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นเขาก็จะเริ่มสร้างหอสังเกตการณ์นะครับเติมลงไป บนส่วนยอดนะครับแล้วก็ ค่อยๆเติมบล็อกไม้เข้าไปเรื่อยๆนะฮะจนแบบหอคอยมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดนะฮะหอคอยก็ถล่มลงมานะครับทีนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเด็กๆก็จะเริ่มสร้างปราสาทหลังใหม่นะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยฮะ จากความล้มเหลวในคราวแรกนะครับเขาก็จะพยายามให้หอคอยนะครับมีความมั่นคงมากกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเด็กอนุบาลนะครับได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างขณะที่เขาเล่นนะฮะกระบวนการนี้เรียกว่าเกี่ยวการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์นะฮะก็คือ 1 เด็กๆเขาจินตนาการนะครับ 2 เด็กๆเขาสร้างสรรค์ ให้มันเกิดขึ้นนะฮะ3ก็คือเล่นสนุกกับมันนะฮะ4คือแบ่งปันนะครับแล้วก็5คือคิดทบทวนนะฮะ ในที่นี้นะครับการสร้างหอคอยใหม่ที่ต้องดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยนะครับมันพังลงมาใช่ไหมฮะมันเป็นการวนกลับมาที่จินตนาการอีกครั้งนะฮะแล้วก็มันก็จะวนลูปนะครับวนซ้ำไปเรื่อยๆก็คือจินตนาการสร้างสรรค์เล่นแบ่งปันคิดทบทวนเสร็จแล้วก็มาจินตนาการสร้างสรรค์เล่นแบ่งปันแล้วก็คิดทบทวนไปเรื่อยๆนะครับกระบวนการนี้ ตัวผู้เขียนเรียกว่าเกี่ยวการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์นะฮะ แล้วไอ จตุรพีแห่งการเรียนรู้นะฮะนี่คือสิ่งที่หนังสือแปลนะฮะเหมือนการสร้างสรรค์ก็คือไอ P 4ตัวนี้นะฮะก็คือ Project Passion Peers แล้วก็ Play นะครับในแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้นะฮะก็จะอธิบายไล่เป็นหัวข้อไปทีละ P เลยนะครับจนมาถึงบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะฮะก็จะได้เคล็ดลับนะครับ10ข้อของการเป็นนักเรียนนะครับ คือถามว่าทำไมฟอร์มไม่ลงอธิบายตัว P 4 ตัวนะฮะก็คือถ้าฟอร์มอธิบายเนี่ยมันก็เหมือนฟอร์มเอาหนังสือทั้งเล่มมา spoil นะครับก็คือเกริ่นไว้เท่านี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ฟอร์มอยากที่จะรีวิวนะฮะคือ10ข้อนี้แล้วฟอร์มคิดว่ามันมีประโยชน์นะฮะในการที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะฮะก็คือ10ข้อนี้นะครับที่เป็นเคล็ดลับสำหรับนักเรียนนะฮะก็คือ1นะครับ ให้เรานะครับถ้าเรา นึกภาพว่าเราเป็นเด็กนักเรียนฮะ1ก็คือให้เราเริ่มจากอะไรง่ายๆที่มันไม่ซับซ้อนนะฮะแล้วก็ทดสอบเพื่อดูผลลัพธ์นะฮะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะ2อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือ เราต้องเลือกทำในสิ่งที่เราชอบนะฮะ3นะครับถ้า เราไม่รู้ว่ากำลังจะทำอะไรอยู่นะครับให้ลองทำไปก่อนนะครับคือทำหลายๆแบบแล้วก็ลองผิดลองถูกนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะลองดำน้ำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะ4นะครับอย่ากลัวที่จะทดลองนะฮะ คือถ้าเราคิดแล้วเราไม่ลงมือทำเนี่ยฮะมันก็จะไม่เกิดผลนะเพราะนั้นอย่ากลัวที่จะทดลองนะฮะ5นะครับหาเพื่อนมาช่วยทำนะฮะแล้วก็มาแชร์ไอเดียกันนะครับว่าถ้าเราจะทำแบบนี้มันจะมีแนวทางอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะทำได้นะฮะ6นะครับ ไม่ผิดที่จะลอกงานของคนอื่นนะครับเพื่อให้เราเกิดไอเดียที่ดีขึ้นนะฮะอันนี้นะฮะปอคิดว่าข้อ6เนี่ยน่าสนใจนะครับคือบางครั้งเนี่ยฮะเวลาเราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาหรือว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ บางครั้งเราเองเราก็ติดว่าเฮ้ย มันจะเหมือนกับคนอื่นนะครับมันจะแบบซ้ำกับคนอื่นนะฮะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าของคนอื่นเขาดีอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ใช่เป็นผิดบาปอะไรที่เราจะเอากิจกรรมที่ดีอยู่แล้วนะครับมาทำต่อยอดนะหรือว่าทำไปเลยในเหตุการณ์นั้นในสถานการณ์นั้นนะครับคือเราต้องลด อีโก้ของเราฮะก็คือถ้ามันดีแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงงานนั้นมาใช้ได้แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นหรือว่าต่อยอดไอเดียเราให้มันดีขึ้นนะฮะรวมไปถึงไอกระบวนการ active learning หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในการที่เราเข้าไป ทำกระบวนการต่างๆนะฮะ8นะครับ สร้างหรือแล้วสร้างใหม่นะฮะ ก็คืออย่ากลัวที่จะรื้ออย่ากลัวที่จะแบบต้องสร้างใหม่นะฮะ9นะครับอาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้มากมายนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะก็คืออันนี้เป็นข้อที่แบบ ให้กำลังใจนะฮะ10นะครับสร้างเคล็ดลับการเรียนรู้ของคุณเองนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็คงจะสอนกันไม่ได้ใช่ไหมครับบางคนก็มีวิธีการเรียนรู้หลายรูปแบบนะฮะซึ่งแต่ละคนก็เรียนรู้ได้ไม่เหมือนกันนะครับเรียนรู้ได้ไม่เท่ากันแล้วก็ถนัดไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือ10เคล็ดลับนะครับของนักเรียนซึ่งพอว่ามันน่าสนใจแล้วมันก็มีประโยชน์นะครับถ้าเกิด เราเอาไปใช้กับเด็กนักเรียนหรือว่า เราเอาไปใช้กับตัวเราเองด้วยนะครับเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าเราจะสร้างกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้นะครับมาดู10เคล็ดลับนะครับของ การเป็นพ่อเป็นแม่นะแล้วก็คุณครูนะฮะว่ามี10เคล็ดลับอย่างไรบ้างนะครับที่อาจจะทำให้ ลูกๆเรานะครับหรือว่า ลูกศิษย์เรานะครับมีความคิดเชิงสร้างสรรค์นะฮะแน่นอนว่าฟอร์มก็ยังไม่มีลูกนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้มีครอบครัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฟอร์มขอหยิบ10ข้อนี้จากหนังสือเล่มนี้มาแบ่งปันมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะฮะ ข้อ1นะครับ ให้ดูตัวอย่างนะครับเพื่อช่วยจุดประกายไอเดีย นะฮะอันนี้คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยฮะก็คือพยายามให้ ลูกๆนะครับได้ดูตัวอย่างนะเพื่อที่จะช่วยจุดประกายไอเดียให้เกิดขึ้นนะ2ก็คือ ส่งเสริมให้ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คุณครูอาจจะลองให้เด็กนักเรียนลองเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องดูแลนิดหนึ่งไม่ให้มันอันตรายอะไรประมาณนี้นะฮะ3จัดหาวัสดุที่หลากหลายไว้ให้พร้อมนะฮะก็คือ support เขานะครับอะไรที่เขาต้องการเนี่ยเราก็หาให้นะฮะ4นะครับเปิดรับการสร้างทุกรูปแบบนะฮะ คือบางทีเราอาจจะต้องสนับสนุนเขาว่า น่าจะทำได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งไปปิดกั้นว่าถ้าจะสร้างแบบนี้มันไม่น่าจะได้นะอะไรประมาณนี้นะฮะ5นะครับ เน้นที่กระบวนการมากกว่าผลงานนะครับคือเน้น process นะครับว่าก่อนที่จะออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้แม้ว่าสุดท้ายปลายทางมันอาจจะไม่ดีแต่ว่าไอ้กระบวนการเนี่ยนะฮะ เขาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะฮะอันนี้เราเน้นที่กระบวนการมากกว่าผลงานที่ออกมานะฮะ6นะครับ จัดสรรเวลาสำหรับทำโครงงานให้มากขึ้นนะอันนี้อาจจะต้องแบ่งเวลานะครับว่า ถ้า เด็กๆนะครับเด็กนักเรียนต้องการที่จะทำโครงงานนะฮะก็ต้อง มีเวลาใน การ ให้ใช้ไอเกลียวแห่งการคิดเชิงสร้างสรรค์นะครับวนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะ7นะครับสวมบทบาทแม่สื่อนะฮะอันนี้คืออะไรนะฮะก็คือ ถ้าเรามี connection นะครับ สมมติฟอร์มอยากทำกระบวนการนี้นะครับแล้วฟอร์มไม่รู้ว่า กระบวนการนี้ฟอร์มต้องไปปรึกษาใครนะครับถ้าเกิด คนที่ฟอร์มรู้จักนะหรือว่าคุณครูที่ฟอร์มรู้จักสามารถที่จะช่วยนะครับให้ฟอร์มนะครับไปเจอคนที่ทำงานเหมือนฟอร์มคล้ายๆกันได้แล้วก็ประสานกันคุยกันมี connection กันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้โครงงานดีขึ้นนะครับหรือว่า แชร์ไอเดียกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เด็กอาจจะไม่ได้มี กำลังมากพอในการที่จะ ติดต่อกับคนอื่นนะฮะทีนี้ถ้าเรา นะครับเห็นว่าลูกเรานะครับหรือว่านักเรียนของเรานะครับ สนใจเรื่องอะไรนะฮะแล้วก็เราพอจะมี connection นะครับในการที่จะให้ลูกของเรานะครับไป อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับหรือว่าไปเจอคนที่กำลังทำเรื่องเดียวกันนะฮะเขาก็จะแชร์แล้วก็แบ่งปัน ผลงาน ต่อกันใช่ไหมครับ8นะครับมีส่วนร่วมในฐานะผู้ร่วมทำโครงงานนะฮะก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะไรประมาณนี้นะฮะ9นะครับถามคำถามที่อยากรู้จริงๆนะอันนี้ฟังว่าข้อ9นี่สำคัญนะครับบางครั้ง เด็กๆถามคำถามเนี่ยฮะเขาก็ อยากรู้จริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปตอบส่งเดชตอบเรื่อยเปื่อยนะฮะบางทีเขาก็ไม่อยากที่จะถามเรานะฮะแล้วก็เขาก็จะได้ข้อมูลผิดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราไม่รู้จริงๆก็คือไม่รู้จริงๆนะฮะแล้วก็ลองค้นหาคำตอบที่มันถูกต้องไปกับเขานะฮะ10นะครับ แบ่งปันผล การคิดทบทวนของคุณเองนะฮะก็คืออาจจะแชร์ไอเดียของเราด้วยว่าโปรเจกต์ที่เด็กนักเรียนได้ทำนะโปรเจกต์ที่ลูกเราได้ทำนะครับ เรามีไอเดียยังไงนะครับเราคิดทบทวนแล้วก็พูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือ10เคล็ดลับนะครับของพ่อแม่นะครับแล้ว ก็คนที่เป็นคุณครูนะฮะอาจจะลองเอาไปปรับใช้นะครับ ในขณะที่ ลูกๆนะครับหรือว่าเด็กนักเรียนต้องการที่จะทำโครงงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อมองถึง บริบท ในประเทศไทยหรือว่าการศึกษาในประเทศไทยนะครับ จากที่ฟอร์มได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับฟอร์มก็ค่อนข้างคิดว่า มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับในการที่ อาจจะเกิดขึ้นให้แบบดีแต่ว่ามันมีแนวทางที่มันน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเทคโนโลยีที่ตัวหนังสือเล่มนี้ใช้นะฮะก็คือไอชุมชนออนไลน์ของเขานะครับมันไม่สามารถที่จะ เข้าถึงเด็กที่ไม่สามารถที่จะ ใช้ ไอโปรแกรมนี้ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ ICP นี้ไปกับเรื่องอื่นๆโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมออนไลน์นี้ผมคิดว่าอันนี้ทำได้นะฮะ ทีนี้นะครับถามว่าการเข้าถึงความคิดเชิงสร้างสรรค์ในแบบหนังสือเล่มนี้นะครับมันจะต้องใช้พลังพอสมควรแล้วก็อาจต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเด็กที่ไม่มีความพร้อม อาจจะไม่ต้องในโรงเรียนก็ได้หรือว่าครอบครัวไม่มีความพร้อมเช่นฐานะไม่พร้อม นะครับ พ่อแม่ก็คงจะไม่มีเวลามาใช้ไอ้10เคล็ดลับอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่า เขาก็ต้องทำมาหากินในการที่จะเลี้ยงดูเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปประเทศ โลกที่3หรือว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีนะครับ ความไม่พร้อมของเด็กนะครับมันจึงเป็นกระบวนการที่ พูดง่ายๆก็คือมาเข้ามาขัดขวางนะครับกระบวนการเรียนรู้ในหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะยากนะครับในการที่จะ ทำแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้นะในการที่จะทำในกระบวนการ 4P นี้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่อาจจะมีความพร้อมนะครับหรือเด็กนักเรียนที่สนใจใฝ่รู้นะครับต้องการที่จะสร้างงานสร้างโปรเจกต์อะไรนะครับเพราะว่าเราก็เห็นนะครับว่าเด็กไทยนี่ก็เก่งนะครับในการที่จะ สร้างโครงงานนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์เราก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนนะครับแต่ว่ามันก็ย้อนกลับมาถึงว่าถ้าเด็กไม่พร้อมนะครับไอกระบวนการ 4P นี้มันก็น่าที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบกับกระบวนการเรียนรู้ได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับฟอร์มคิดว่า 4P นี้มันสามารถที่จะ ไปออกแบบนะครับในการที่จะใช้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างโครงงานนะครับได้อย่าง น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ก็ episode นี้นะครับ ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการ Infinity Books นะครับหนังสือที่หยิบมารีวิวนะฮะก็คืออนุบาลตลอดชีวิตนะครับ ก็ ถือว่า เป็นหนังสือที่นะครับสรุปนะครับเป็นหนังสือที่ ค่อนข้าง ดีนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่ฟอร์มค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์พอสมควรเลยนะครับในการที่จะ นำไปต่อยอดในกระบวนการต่างๆนะฮะที่ฟอร์มอาจจะมีโอกาสได้ใช้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นสายการเรียนรู้นะครับชอบการเรียนรู้นะฮะหนังสือเล่มนี้ฟอร์มก็แนะนำเลยนะครับใน episode นี้นะครับส่วน episode หน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับฟอร์มจะหยิบหนังสือเล่มไหนมารีวิวนะครับติดตามได้ที่ช่อง Infinity Podcast นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ